โอ้มืดแล้วพี่น้อง โอ้ มาตรฐานนี่ตะปูไหม ห่วย ตะปูคือง้อวะ โอ้ตาย เฮ็ดโอพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ เฮ็ดโอก่อนครับผมพี่น้องเอ้ย ทำเร็วเร็วพี่น้องสู้มือนี่ โอ้ จะเป็นยังไงดอก เออเออ แม่งเอ้ยมือสั่น โอ้ มีผู้ใดอยู่บ่เนาะไอ้เนาะ อยู่ผู้เดียวตัวนี่แม่ เมียไปไสวะ เมียบ่อยู่พี่น้อง มือสั่นมือสั่น ตอกตะปูก็บ่ถือกโอ้ เอาหน่อยกันนะ แหม มีคนอยู่บ่ฮึ เกี่ยจักหน่อยพี่น้องแก่จักหน่อยครับ อ่า อ่าโอ้ โอ้บ่ค่อยอยากปานใดเด้พี่น้องเอ้ย แต่มันจำเป็นไหม อืม อืม แซ่บเลยแหละรับแก้มไหม เจ็ดจวนมือนี่ อยู่ผู้เดียว เมียบ่อยู่เมียบ่อยู่พี่น้องเมียบ่อยู่อยู่ผู้เดียวอยู่ผู้เดียว เฮ็ดโอเฮ็ดโอมึง ไอ้ยักโบกกันนะ ยักโบกกันนะ อยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย มาถาม ไม่อยากปากหรอก ไม่อยากปากหรอกอยู่ผู้เดียวอยากโบกกันนะ ยัง โอ้ยดูว่าอยู่ผู้เดียวหามเลยตาย เรียกเล่นเตะครับครับผมครับ